สวัสดีค่ะ นางสาว KANTIKA PHUMPANOEN รหัส 1631010341307 สาขาโทรคมนาคมเทียบโอนนะคะ การบ้านนะคะ จากโจทย์ให้หา tr tp mp แล้วก็ ts นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาหา ทีต้ากับโอเมก้า n ก่อนนะคะ อันนี้หามาได้เท่ากับทีต้านะคะ ได้เท่ากับ 0.5 โอเมก้า n ได้เท่ากับ 2 แล้วก็จากนั้นก็มาเข้าสูตรหา tr ค่ะ สูตรมีอยู่ว่าพายลบเบต้าส่วนโอเมก้า d นะคะ เราก็ต้องมาหาเบต้าก่อนนะคะ เบต้ามีสูตรว่า arctan โอเมก้า d ส่วนซิกมานะคะ จากนั้นเราก็มาหาโอเมก้า ขอโทษค่ะ มาหาเบต้านะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1.04 เรเดียนนะคะ จากนั้นเราก็ทำการหา tr นะคะ โดยพายให้เท่ากับ 3.14 นะคะ ลบกับเบต้าจากที่เราคำนวณหามาได้นะคะ แล้วก็มาลบโอเมก้า n รูท 1 ลบทีต้ากำลังสองนะคะ แทนค่าก็จะได้เท่ากับ 1.21 นะคะ จากนั้นก็มาหา tp ตามสูตรพายส่วนโอเมก้า d นะคะ แทนค่าก็จะได้ 1.815 นะคะ จากนั้นก็มาหา mp ตามสูตรนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาหา ts ก็จะได้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ